ไปเราต้องทำการวัดแสงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ interpretation นะ interpretation หลังจากที่เรารอdeveloper time ครบ 10 นาทีแล้วนะครับ เราก็วางเครื่องวัดแสงแล้วก็ทำการส่องไฟฉายดูว่าความสว่างเรามันเกิน 1,076 ลักหรือเปล่านะครับ ถ้าในระยะนี้แล้วมันเกินโอเค เราก็ทำการตรวจสอบนะครับ สิ่งบ่งชี้ที่เราเจอได้เลยนะครับ เราก็ใช้บรรทัดนะครับ วาง หาระยะจากขอบสุดชิ้นงานมาจนถึงสิ่งบ่งชี้ที่เราเจอ นะครับ ก็คือแต้มแดงๆที่มันขึ้นมาเนี่ยแหละ นะแล้วเราก็ทำการวัดขนาดความกว้างความยาว ของจุดแต่ละจุดที่เราเจอนะครับนะ แล้วก็พิจารณาว่าไอ้สิ่งบ่งชี้ที่เราเจอเนี่ยมันเป็น สิ่งบ่งชี้ จริงหรือเปล่านะครับ ถูกไหมเมื่อกี้ตอน VT เราจะรู้ไปแล้วว่าตรงไหนคือสิ่งบ่งชี้จริง สิ่งบ่งชี้หลอก นะเพราะเราเห็นจุดบกพร่องไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับ พอเรามาดูตรงนี้นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็วัดกันนะครับ นะตามตำแหน่งที่เราเจอก็จะมีระยะ จากขอบก็คือระยะ x เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็วาดลงไปในแบบงาน นะครับ แล้วก็สิ่งบ่งชี้ที่เราเจอเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ก็วัดลงไป แล้วก็ไปตีค่าความหมายตาม Code Standard ASME Section 8 Division 1 Mandatory Appendix 6 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ ก็เยอะหน่อยนะ ก็ ว่ากันไปนะครับ ว่ากันไป หลังจากนั้นเราก็จะหลังจากที่เราวัดเสร็จแล้ว เราก็จะทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ